สบายดีสบายดีบัดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้าเนาะแดดออกแต่เช้าตื่นมากอะไฟดับ
สบายดี
กูสิโหลดคลิปเนี่ย
เอาน้ำแข็งมาส่งคนงาน บื้อ
โย่
ส่งเจ้าของ
ส่งเจ้าของ <laughs> แต่ว่า อย่างนางเรื่องเก่ายังไม่สิ้นสุดพี่น้องจ้า ดำนานเอง ซื้อน้ำแข็งมาใส่ กับสลอยทรงอันนั้นเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่
ของหวาน แม่นบ่ เผือก
น้ำทรงน้ำเผือกพงเผือกนะ ให้กินคือสิมีแห้ง แดดแต่เช้าอะไรเนาะ ไฟดับแต่เก่าคือบ่ดับจ่อยไฟบ้านเจ้านะ
ปกติบ่เคยดับนะ
สิโหลดคลิปยากอีกแล้วมื้อนี้
แม่นอันมื้อนี้เป็นหยัง บ่เกินเที่ยงดอกดับ
ใช่เบิดซองทงเตรียมมันก็เปื่อยแล้ว
ใส่สองถุงยัง เพื่ออยากกินหวานเด้น้ำแข็ง
เอา มันเอาบริเวณมาใส่ มันก็เปื่อยถิ่มแล้ว
เป็นยังเขาใส่ตัวนี้นะ มาเด้อกินหวานเด้อพ่อ
อันนี้สิเป็นน้ำทรง
เฮ้ย กินหวานเผือก
น้ำทรง
อืม เด้เพิ่นสิขึ้นมาแล้วนะ
ใบเตย
แต่ก็ลงหายนั่นต่อ
ใบเตยก็พอลงมาก่อนเพราะว่ามันยังดำเมื่อวานยังเหลือน้อยหนึ่ง
อืม
พูด ใส่ส่งขาดดำหน้าอีกได้ <laughs> แต่ปูปูอัน ปูเถาเพิ่นไปส่งสการมานี่
พระเฒ่าไปงานส่งสการเนาะ
นี่ปะ
แม่นญาติพี่น้องเสีย
มันแดดจะเช้าอะไร ลุยจอย
ลุย
สู้ๆ
เติมพลังก่อน ชิมหวานของเมียก่อน
ปกติเพิ่นบ่ได้ใส่หมวกใส่อันนี้ได้
แม่นเมียบอกให้ใส่เมียบอกว่าดูแลตัวเอง
เสื้อแต่ก็ส่งขาสั้นเสื้อแขนยาวแต่ก็เดี๋ยวนี้แดมดูเฮ้ย หน้าเพิ่นใส่ปิ้งขึ้นอยู่ได้
เมียว่าให้ดูแลตัวเองอยากอย่างว่า ให้ผัวหล่อ
<laughs> ลงดำนา แต่ว่าลมเลย
นอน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 หนาว
นอนนอนนอนนะบอก
อืม
ชอบที่เธอเป็นเธอ เจ้ากับหมาอันนะสู้อีกจากมาพี่ปวนหน่อยจ้ะ
จักเลย ไปชุกไว้แท้ วันมือสองมือ
เดียวขึ้นเดียวแดดเดียวเอา ปรับจำบ่ทัน
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แต่ก็มาตานี่แก่ไปเลย
มันคือแข็งแท้
ซ้ายเบิ่งค่อยไถ่
กินเรื่องอยู่ผมสู้ไม่ถอยเรื่องตีเรื่องต่อยผมถอยไม่สู้
ก็ก็ว่าอยู่แค่เรื่องกินเนี่ยบ้า ถึกใจเพื่อกัก
สบายดี
น้ำอันนะ
เย็นบ่นี่นะ อ่ะเอาเสิร์ฟไปก่อน
ใส่น้ำแข็ง ตอนเที่ยงยังสิเฮ็ดบุญ
ยังเย็นเลย หมอลำ เพิ่นตู้บลูทูธบ่แม่นหมอลำ
เอาพ่อบ่เหงาเด้เนาะดำนาไปดำแล้วก็ฟังเพลงไปนำพี่น้องคลายเครียด
หมอลำก็อยู่เทิงเวที อืม แม่น
มันก็น่าแหละเป็นไป
คันมีแบบ
คันอำมาลาอยู่น่ะ
คันมีเอื้อยอำมาลานี่บ่บ่ยากเปิดเพลงดอก ม่วน
นางบ่อยู่พี่น้อง นางจะไปโกอินเตอร์นางสิไปไทยบัดนี้พี่น้องขอให้นางเดินทางปลอดภัยเด้อโชคดี
ลง
กับเจ้พ่อล่า เจ๊เจี๊ยบแน่บ่ เจ๊ชี้น่ะไปบ่ทันคือว่า
บ่
พาสปอร์ตยังบ่แล้วอาจสิไปนำหลัง เพิ่นสิขี่ยนต์จ้อยจะจะขี่อยู่
หึ สิขี่ยนต์ อื้อ
ย้านบ่
บ่ได้ย้านดอก อื้อ บ่อยากไป บ่อยาก บ่อยากโกอินเตอร์บ่บ่คือเขาเจ้าเขาเจ้าคนดัง เราก็ดังดังปึง <laughs> เอาเฮ้ย
จะเฮ็ดนี่ข่อยบ่
จอกนี้ให้เจ้าโดยเฉพาะ
อืม
<laughs> หวานแน่นอน
บ่ต้องเพิ่มน้ำตาลแล้วบ่จ๊ะ
ต้องเพิ่มน้ำตาล บัดหน้ามันก็สิบ่เมื่อยเลยเห็นหน้าก็แบบแบบแบบว่าหวานหั้นนะแบบมีหวานมีหยังทุกอย่าง ดำนาก็แบบ แล้วแป๊บเดียว
อ้าว
ถ้าหายเที่ยวอยู่
มีแนวเว้าอีกแล้ว
ได้เว้าแล้วก็ออนไลน์
ใช่สิบ่ได้ตามมือ
บ่เว้าแค่นี้ บ่เว้าแค่นี้
บอกแค่นี้ เพื่อเพิ่นสิรอรองกลับก่อนมาได้บ่ธรรมดาต้องใช้นอนคิดเบิดคืนบ่จ้อย
นอนอิ่มมั้งก็เลยสมองแล่น
อืมพากันนอนจน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเที่ยงครึ่ง เธอสิตกเป็นแล้ว
ดำนาก็เมื่อยแล้วบ่
ไฟก็ดับ แต่เก่าคือบ่ดับสองคืนเลย
เอ้า ถูกปะ
ยังบ่ทันมาอยู่เลย
โอ้ยังบ่มาบ่ไปแท้
เดี๋ยวลงไปลุยให้นั่นต่อเบิ่งคือให้หน่อยแต่บ่น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้เฮ้ย
ฮะ
เฮ็ดได้
หน้ามันอ่อนดำม่วน
น้ำม่วนอยู่ไห้นี่
มากน้ำซ้ำนี่นะมันดำง่ายนะตัวเตย
บ่เตย
หลายคนก็ถาม อันนกเตยไปใช้มาคือบ่ลงดำนา
แม่น
เฝ้าเฮือนให้อันเลี้ยงงัวเพราะว่า ยามดำนาแล้วมันบ่มีบ่อนผูก
แม่น
มันต้องได้เลี้ยงน้ำเดินบ่กว้างอยู่พี่นะ
แม่น
บ่คืออยู่บ้านเท่าไหร่
บ่มีคน บ่มีคนเฝ้าเรือนเด้นี่หันหน้ามาเบิ่งดูเพิ่นบ่เห็นหน้าว่าดำนา ทรงก็ทรงขาด
เอ้ย
หมวกก็ใส่แต่หมวกหน้าก็บ่ปิด
แบบอ้ายเลยนะบ่ต้องญาติ
สไตล์เดียวกันโลดนะ
สายลุย
สายลุย เกิดมาลุย อีพ่อเพิ่นก็ไปเอาก้าอยู่ตอน พู้ พู้ เห็นเพิ่นเอาก้าอยู่พู้ อยู่ ตะกร้าให้หน้าตะกร้า เอาสองไอ้น้องสู้ๆเดี๋ยวอ้ายสิยืนนั่งให้กำลังใจ
ร้อยตกอันดึกขี้ตมใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> สินั่งให้กำลังใจเด้อ สู้ๆสู้ๆ
อุ๊กกระทำสิโหลดคลิปไปได้พี่น้อง
เนาะไฟดับเนาะ
ไฟดับยังบ่มา
สู้เด้อ
ดับ
อ้ายขอเป็นแรงใจให้
ด้วยความห่วงใยบอก
ส่งความห่วงใย จากใจ
ฮอโท
จากใจคนเคยร่วมฝัน
พี่น้อง พระเอกเจ้าพระดำหน้างามเด้อ
แม่น
ชะลอยนั่นดำขี้ได้ทั้งเจิด
เจิดซ้ายเจิดขวาสลอยนะ โค้ง
มันไต่เองมันไหน
โค้งอันตราย เอาอยู่เฮ้ยอันกะรับแมทแทกหรือว่าบาลอดนะมาวัดหรือว่าสายอันเสือกเหน่งมันจักตรงเด้เฮ้ย
<laughs>
เอาบ่
เอามาดู
เบิ่งดูน้องนะนี่น้องยังดำตรงนะเห็นบ่
พ่อก็เสือคือกันได้บอก
เสือกเสือกบางครั้งอันนี้ก็ได้
มันเจิดเองมัน
ตอนแรกกันเลยแรกๆก็สิเริ่มตรงอยู่
ดีแต่ว่าก้านะงามพี่น้องเบิ่งได้กีบ
นี่
นี่เป็นกีบงามๆนะ
ก้ากีบงามเด้อ
ดำแล้วมันสีเขียวงามผด
แน่นนี่เป็นกีบแบบบ่มีหญ้าเลย
มันบ่ได้มีหญ้านะ
ก้างามแฮง
ก้าแข็ง ก้ามันแข็งแล้วค่ะแม่นฝนบ่ตกมันก็มันสิน่าตายได้นี่
แม่น เอาเบิ่ง อีพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้เพิ่นไปส่งสการ แม่นก็ได้ดำนาสี่คน
ย่าเฒ่าเฒ่าอยู่บ้าน
ย่าเฒ่าเฝ้าบ้าน
บ่ค่อยสิแข็งแรงหรอก
เพิ่นบ่ค่อยสบาย
มื้อได้อัน
เฮ็ดบ่ได้
ใครแน่แล้วก็ลงมาแล้วได้
แม่นบอกห้ามอย่าลงก็บ่ฟัง
นั่นนะผู้เฒ่า
ห้ามจั่งใดก็บอกอย่ามาลงมาอย่าลงมาก็ลงมาย่างเด้งๆลงมาแล้วบ่สนไผ พอได้เฮ็ดแล้วก็โอ๊ยเมื่อยเด้แล้วบัดนี้ <laughs> ผู้เฒ่าอยากเป็นแนวนี้ทุกคนนะ ดุ ดุโพด เอิ้นหน้าหน้าสาวลอยเบิ่ง เบิ่งดูงามอยู่บ่พี่น้อง
งามคือคน
งามอยู่
กล้าเว้า
<laughs> อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
เจ้าห้องไปก็คิดเฮ็ดอันรูปตะกี้
เอ้าข้อยก็เลย ข้อยก็แบบ เฮ็ดหยอกเจ้าซื่อ เจ้าเฮ็ดหยอกข้อยหลายเทื่อ เออ
ดำห้างแน่พอเขาไม่งาม
สองไอ้น้องไป
ดำที่มันสิบ่ได้
แต่เอาหัวหมุดลงขี้ต้มติ คือขี้ต้มเต็มหัวในหมวก
เอาไอ้นั่นเอาหมวกมันรุ่นจับเอาแล้วมัน
บ่นึกว่าเอาหัวหมุดลงขี้ต้มล่ม
บางทีก็เห็นหมวกรุดมือ
นึกว่าหัวลงต้ม
ป้าหมวกมันรุด
แม่น
รุดตกใส่ขี้ตม
ปะ ของชิล
ซีรีส์ดำนายังไม่สิ้นสุดพี่น้อง
แม่น พอดีแหละข้อยก็สิข้อยก็สิลงดำแหละอีพ่อมาแล้วเด้ พ่อเพิ่นหาบกามาให้ดำนะ ไป ช่วยกัน สู้ๆทุกคน ให้กำลังใจเจ้าของพร้อม <laughs> เพราะ ดำให้นี้แล้วให้ได้ต่อ
อันนี้แล้วก็พักก่อนมื้ออื่นพู้นแหละ
พักก่อนมื้ออื่นบ่
เออคันมีน้ำ
คันมีน้ำจ้ะ
มันบ่มีน้ำพอได้จูบเอา
อืม
บางทีก็ตากล้าไปเลย
ยังน่าซี่ให้ทั้งนั้น
นี่
ให้เป็นหาให้กับตะกร้าอีกสี่ฝา
ยังหน้าสีให้ให้น้อย ยังหน้าให้น้อย เพิ่นเด้อ
คัดเอาน้ำคลองผัดเพลงเลยพี่น้องน้ำอัน
แม่น
น้ำคลองนะ
มันเอาผู้เดียวบ่ได้อีกนะมันต้องแบบ
แม่ต้องเอาหลายคน
มันต้องหลายคนออกเงินกันน่ะนะแบบหน้าเขาหน้าแบบญาติพี่น้องเนาะ
ก็เลยว่ามันยังบ่หลายถ้าน้ำพ้นแล้วก็ดูดไปน้ำ
แม่น ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
นี่
หน้าข้อย หน้าทางนี้ก็เหลือประมาณนั้นห้าไร่หกไร่นี่แหละ ไร่น้อยแล้วก็แล้ว
คนให้ดำแป๊บเดียวนะเคี้ยวงามไปแล้ว
เขียวเบิดแล้ว ยังแต่หน้าทางบ้านพู้นแหล้วล่ะ ฝนบ่ตกแรงหายจักเทื่อ ตกคืออยู่เนาะ สิได้ลุยต่อ
มาแม่จ้อย
แต่แดนแต่แดน
ดึกขี้ตมใส่ละได้นี่
สู้เด้อ <laughs> สู้เด้อ <laughs> อุ่น สาวหลอยอินดี้อินดี้บ่บัดนี้ <laughs>
หลายคนมาซื้ออันถ้าจ้อยพระเอกจ้อยเลยซื้ออ่อย ได้สามชื่อพี่น้อง
สรุปข้อยชื่อหยัง
ชื่อออย
แม่นบ่
หักได้สามชื่อแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้ชื่อที่ฮักติ
อะไรก็แม่
<laughs> ผู้ใดบ่รู้จักชื่อก็เอิ้นที่ฮักก็ได้
อาโต
<laughs>
เอิ้นได้แต่ข่อยคนเดียวเด้อ
อ้าวบัดนี้ จบคลิปจั่งใดบัดนี้ งงเลยบัดนี้
พี่น้องจ้า
มือมือมือกล้องใหม่
พี่น้องจ้า
อ๋อพี่น้องเอ้อจ๋าบ่มันสิบ่คือตุ๊ดบ่เฮ้ย
เออ ข่อย พี่น้องจ้าบ่าวอ้อยสิเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เด้อ
อ๋อ
ว่านะแม่
พี่น้องจ้าพี่น้องจ๋า บอยสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ
พบกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี
พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี
สอนในพันว่าวพี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าสอนให้บ่าวอ้อยนั่นถ่ายแล้วก็สอนให้บ่าวอ้อยอันอิหยังก็จบคลิปเปิดคลิปแหน่เพิ่นว่า
เปิดคลิปอัดทายมาเองได้เลย
อันนี้เปิดคลิปถ่ายมาเองเลยเพิ่นบอกลองเบิ่งมันจั่งสิได้เป็นซอยเมีย <laughs> สู้เด้อ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย